เอาบักฟิกกี้มาปลูก เอาบักฟิกกี้มาปลูกจ้ะ ถอนแล้วก็ปลูก เอาขี้ดินก็บ่ค่อยมีเนาะ เบิ่งขี้ดินข่อย ดินก็บ่ค่อยมีเนาะ น้ำมูนี่ล่ะค่ะพอได้ใส่ ปลูกไว้จะข้าวเสียดาย ถอนมาจากสวนข้างหลังบ้านแต่มันเกิดเอง ปลูกเห็นบ่เอาขี้ดินใส่จักหน่อยเห็นนะ บ่ใส่หลายดอกจ้ะบ่ค่อยมีขี้ดิน สิหาน้ำ หาน้ำมูนี่ล่ะค่ะใส่ อือ อยู่นี่แน่เนี่ยก็แม่น ใส่ไปจักหน่อยบ่ใส่หลายหรอกค่ะข้างๆนี่ล่ะ บ่ทิ้งขี้ดินบ่ค่อยมีแหมบ่ได้ไปหาเอาใหม่จักเทื่อ โอ้ยเนี่ยเอาซ้ำนี่ล่ะจ้ะเดี๋ยวสิเอาน้ำมาหดพอเขาอยู่จักข้าว ให้ก็ทิ้งนะจ๊ะเนาะข้ามีคนเอานะจ๊ะเนาะเนี่ยปลูกไว้ ผู้ใดอยากได้ก็เอาไปให้เขาเพราะมันจะได้มันก็เกิดแล้วมันเกิดเป็นต้นนะไม่ได้ตัด ปลูกแบบนี้แหละจ้ะเดี๋ยวสิเอาน้ำมาหด เสียงน้ำไหลจอกๆอยู่ เด็ดผักเบี้ย ผักเบี้ยจะสิเอาไปลวกกินกับป่น ก็ไม่ได้ตัดทิ้งนะเอาไว้หน่อยๆนี่ล่ะ จริงๆก็เกิดหลายอยู่ค่ะ แต่เอาไว้พอได้กินมันสั่นมันล่ามเนาะนี่ผักเบี้ยผักเบี้ยใหญ่นะกินแซ่บแซ่บจ้ะ กินกับป่นเอาไปกินกับป่นกับเอาไปผัดใส่น้ำมันหอยก็แซ่บเพิ่นว่า โอ้ยเปิดน้ำไว้จ้ะ โอ้ยมาห่อนแต่ดอกอ่ะ โอ้ห่อนจ้ะห่อน ปิดน้ำก่อน เปิดน้ำให้นก <laughs> เปิดน้ำให้นก คันมาเล่นอีก มืดจังน้อยค่ะจะไปตัดหญ้าก็ได้เก็บผักก่อน เอามาไว้นี่ก่อนนะงั้นมันก็จะได้เฮ็ดกิน เอาน้องจุนบ่มาสิลูกจุนครับ มาเวนี่กว่าเวนี่โอ้ยน้ำย่อยเต็มปากเวนี่เวนี่เวนี่ก็ก็จุนครับมา จุนมาลงมาเวนี่เวนี่เวนี่ตัวแล้วเสร็จแล้วกลับบ้าน คือเสียไปไหว ไหม คือเสียไปไหว คุณนะบอกลาย โอ้ยฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ คนหลาย ปาดคือหลายแท้ๆนี่ อันนี้แค่ออกกันจ้ะ อืม เรียนใจแล้วลูก น้องแค่แม่ไปใส่ฮ้อนฮ้อน เซ็ง โอ้ยเซ็งจริงๆต่างๆฮ้อนเด้อ โอ้ยฮ้อน โอ้ยง่ายก่อนเดี๋ยวมันโดน
ช่วงนี้ก็สิบ่มีเวลาได้คุยเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้กวาดพวกหญ้าพวกหยัง ที่ตัดเรียบร้อยแล้วก็กวาดให้มันเรียบร้อยให้มันสะอาดสะอ้านเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัดมันก็รกไปหมดเลยแหม มันสิกระเด็นออกไปหมดเลยเดะ
เอาพี่แดง
เราก็ต้องมากวาด
ทำอะไรคะ
ยุงก็หลายหลายจ้ะ เห็นว่ายามเที่ยงซี้ก็ยุงหลายคักหลายแหน่เดะนี่
หญ้าไปทิ้ง
ตัดแล้วก็สิเอาไปถิ้มนะจ๊ะ ย่างเอาไปถิ้มพู้นล่ะ หม้องไกลไกลพู้นล่ะ บ่ได้เอามานำจ้ะมื้อนี้ ย่างหายไปเลยเนาะจ้ะ <laughs> ขนออกมา ย้านพวกเจ้าบ่เห็นก็เลยขนออกมาเทข้างนอก กวาดแถวนั้นอีกค่ะ เพราะว่าข้างหน้ามื้อเช้าก็ตัดข้างหน้าจ้ะ ก็เลยบ่ทันได้กวาด ก็กวาดเศษที่มันเหี่ยๆออก ที่มันเหี่ยๆ โอ้ย ที่มันกระจายออกเนาะจ้ะ แต่มันลาวคักเดะทางนี้ก็เดะ ถ้าสิเว้าไทยก็ตกลาวอะค่ะ ก็เลยเว้าลาวซะให้มันหล่อนๆไปเนาะ พู้นน่ะ นางก็สิไปหาเอาตะกร้าจ้ะ มาเก็บบักเขือเทศ <laughs> มาแล้วค่ะกับตะกร้าเก็บบักเขือเทศ ย่างพะเวอะพะเวอะมาแล้วจ้ะ
อีหลานอนเฝ้าสาวแดง ผ้าเจ็บบักเขือจ้ะ แต่พอได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ เก็บมะเขือโอ้โอ้ตกซะเนาะหนูก็ตัดมือเดียวแล้วเนาะ <laughs> ล่วงล่วงล่วง เก็บมะเขือเห็นไหม นี่จ้ะก็อยู่นี่ค่ะ เก็บบักเขือจักหน้อยโอ้ใจเราเก็บกันไกลไปใส่ละ ติดออกกันเลยโอ้ยมือเดียวมันก็ทายยาก เอาเปาะเนี่ยบักเขือค่ะ บักเขือก็แบบนี้ล่ะ หืม อีหล่าคือยังสั่นน้องจุนก็อยู่ใส่ ตัดหญ้าแล้วแล้วจ้ะเนาะ ตัดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วกันนี่นะจังสี่ล่ะ ก็จะเดินเดินจังหน่อย ไปไปหาน้องจุนน้องจุนครับเอ้ย เอ้ยเจ้าลูกมาแล้วมาแล้วมาแล้วมะเขือลูกมะเขือแม่มะเขือแม่ไปไหมยุงเยอะยุงเยอะไปหาพี่แดง ไปหาพี่แดงเขือมาไว้นี่ก่อนนะคะ ตายขั้นขั้นขั้นยุ่งหลายค่ะหากระตัดแล้ว ก็เต็มอันเนี้ยไปแล้วหญ้าก็เลย ใส่เบิ่งได้หญ้า หลายคักนะคะ อุ้ย เกือบแม่นเต็มไหม โอ้ยคือมือจงคือมันสั่น มือดำเลยแม่ ไม่ได้แสงกับไม่ได้แสงหามุมเอาน้องจุนมาเบิ่ง มาครับมาเอาน้องจุนมาสลุตาเล่กันสลุตาเล่กันครับเพิ่นน่ะรูปหล่อรูปหล่อรูปหล่อแม่ด้วยแม่จะพาเอ้ยใคร คนน่ะเขาย่างไก่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหายได้แน่หน่อยๆเนี่ย หายจังใดใจดีขึ้นอย่างนี้ว่าเขาก็จะจ๋าเคโบเชโชโบเชโชโบเชเคโบเช ไหว บายบาย โอ้ยเสียง เปิดไฟกันจ้ะ วันน่ะ <laughs> จักอยู่ไสกล่องกันเลยรูปล้อรูปล้อของหมาม่า <laughs> ที่หาผัดผักบุ้งกินอยู่จ้ะ ก็สิไก่จักหน้อยนะจ๊ะเนาะ ผัดผักบุ้งกินนะ ผักบุ้งค่ะผักบุ้งหิวเข่าหิวเข่า น้ำมันหอยอยู่ใส่เนาะที่ไหนจ๊ะ ใส่ซีอิ๊วจักหน่อยจ้ะ เอาขึ้นมืดแท้ฮะ เออแสงบ่หายใจบ่หลักบ่นี่แสง เปิดไฟกันจ้ะ สามสันอิตาลีแบบเข้มๆจังหน่อย <laughs> ออกเข้มๆจังหน่อยเดี๋ยวออกเข้มๆจังหน่อยเด้อ อืม อ้าวมาเหมือนกับบรรยากาศเนี่ย มีทางแบบนี้ที่กำแพง อันนี้บ่แม่นผัดแบบเสี้ยนนะคะผัดแบบตั้งกล่องไปน้ำจากมันกะสิวุ่นวายจักหน่อย โอเค ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ โอ้ตายลืมบานมันเข้ม เปิดนวดจังนิดนึง แค่นั้นล่ะ ฟ้าปิดผู้ใจแล้วนะโอ้ท่านแล้วค่ะ วิธีผัดจะขวบ ขอบไว้ ขอบไว้มันสุก กลาง น้ำตาลจักหน่อยจะใส่น้ำตาลนิดนึงน้ำตาล ขอบอีกค่ะ เขาอุ่นอยู่ น้องจุนคะไปไหนลูกเอ้ย จุน dove sei? Dove è andato? ก็เห็นเลยลูกชายหน่อย อยู่ไหนเอ่ยส่วนหน่อยๆก็เกาะไปใส่นอ น้ำมันนั่นไงหาเห็นบ่มัน น้ำมันหอยจ้าน้ำมันหอยขวดน้อยๆน่ารักปะ ลองเบิ่งกัน โอ้ยท่านกินบ่นี่มันเข้มแห้งเพราะมันเป็นหมูเข้มเลยใส่จักหน่อยนึงมันใส่หลายนิดเดียวลองชิมเบิ่งอู้หลายเถอะ เป็นนั้นเสร็จเรียบร้อย ผัดง่ายๆเลยจ้ะ ผัดผักบุ้งโอ้ย เติมน้ำจักหน่อยเดี๋ยว สิเข้มเกิน เป็นอันเสร็จ ขอไปอีกเที่ยนึงจบงานค่ะได้กิน เสร็จแล้วจ้าอาหาร อาหารเที่ยงแบบเร่งด่วน กินแบบง่ายๆนะจ๊ะเนาะ เป็นชาวบ้านบ่นี่ผัดผักบุ้งราดเขาเลยกะละมังหนึ่งบ่ มันสิให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ ก็มันบ่เป็นตาแซ่บปานใดดอกจ้ะเฮ็ดฟ้าวๆหิว แต่ว่าก็หืมสุดยอดด้วยกัน เบิ่งจ้ะเบิ่ง โอ้ยฮ้อนแท้เนาะ ป๊าดคือฮ้อนแท้ เบิ่งจ้ะเบิ่ง ผัดผักบุ้งนะคะพุ่นนะบอกว่าส่งนี่แหละบ่ชัดปานใด <laughs> ไปกินข้าวกันละค่ะ ไปเนาะจ้ะเนาะไปกินข้าวก่อนผัดผักบุ้งเด้อจ้าหอมๆห่วยๆ <laughs> ไปแล้วค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ